เฮ้ยเนียน
แต่เดี๋ยวนะ
หมอเคยนั่งเครื่องบินปะวะ
ไม่เคย เคยได้เกือบนั่งเครื่องบินแล้วแต่ก็ไม่เคยอยู่ดี ทำไมวะเพื่อน
อ้าวอยากรู้ว่าเป็นยังไง
เคยอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นแม่จะชวนไปเที่ยวญี่ปุ่น ไอ้เหี้ยแต่ตอนนั้นกูสอบไง กูก็เลยบอกว่าไม่ไป ติดสอบอยู่จะไปยังไง
ญี่ปุ่นนั่งเครื่องกี่ชั่วโมงวะเฮ้ย
ไม่รู้เว้ยจำไม่ได้ แต่ถ้ารู้ว่าตอนนั้นไม่ติดสอบกูคงโดดเรียนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วอะ
โตเกียว
Yes
เฮ้ยโหเป็นกูโดดไปแล้วไอ้เหี้ยกลับมารอ <laughs> กลับมารอบชั้น
เย็ดแม่ตอนนั้นสอบไอ้เหี้ยสอบสอบเลื่อนชั้นด้วยไอ้เหี้ยโดดก็เหี้ยแล้ว
กลับมา
โดดมึงก็ได้ซ้ำชั้นไอ้เหี้ย เรียนไม่จบหลาวไอ้เหี้ย วันนี้ไม่มีคน
ตอนแรก
หึ
ตอนแรกมันแบบนี่ไงมันเป็นกำแพงในใจกูนั่งเครื่องมันน่ากลัวเลยอะไรกัน
โอกาสมันน้อยอยู่นะว่าเครื่องบินจะตกโอกาสน้อยอยู่ โอกาสน้อยกว่าโดนรถชนอีกมึงรู้เปล่าเพราะว่า
กลัวแบบอะไรวะ เหมือน ขึ้นลงอะไรเงี้ยนะแบบอุ้ยเหี้ยเครื่องมันตกหลุมอากาศน่ากลัวพวกมา ถ้าเราไปเจอพายุในหนังนะ <laughs>
โอ้ยเพราะโอกาสมันน้อย
ไอ้เหี้ยกูจัด
ระหว่างขับรถแล้วโดนรถชนกับนั่งเครื่องบินแล้วเครื่องบินตกก็ว่าเปอร์เซ็นต์ที่เครื่องบินตกมันน้อยกว่าอีกนะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรล็อกลองนั่งดู เดี๋ยวเพื่อน
<laughs> ใครตกใจหมด
มึงไม่เอาเว้ย นี่อย่าเพิ่งเอาไอ้สัตว์อย่าเพิ่งดิ
ไม่เอาไม่เอา
เอาปืนไว้ เดี๋ยวน้องก็ช่วยกัน
อะไรวะอ๋อ
ไอ้เหี้ยตกเลย
นี่นี่
กูมีแค่ปืนกลเอ้ยชิน
ว่ายน้ำเอ้ยโอ้ มีตัวว่ายน้ำอยู่ด้วย
อืมนี่
ข้างล่าง
อืมอืมอืมไอสัตว์
ปากหมา
กำจัดทิ้งกำจัดทิ้งไอสัตว์ ตีนี้สองคนไอ้น้องเล่นง่ายไอ้เหี้ย
รอขึ้นกลับไปหน้า บ้านมิว เฮ้ยไอ้จ๋อ
อืมอืม
เฮ้ยเฮียดีโหลดลูกซอง
ไอ้กูมาแล้วเพื่อนกูโดน
เฮ้ยสองตัวเฮ้ยสองตัวไอ้เหี้ยตัวนี้มีมีฮาเดส
อืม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 มาดิสัตว์กูก็โดดเฮ้ยคนละ
โอ้ เลือดกู
คนละ เฮ้ยขอปืนกลให้กูอันนึง กูมีแต่ปืนกลเหี้ยได้ เออกระบอกนั่นแหละที่กูต้องการ เอาเดินไป เนี่ยไม่กินเนี่ยมะเขือเทศเนี่ยสองลูกมะเขือเทศป่าวะ
อุ้ย เหี้ยเปิ้ลเลย
แอปเปิลเนี่ยมะเขือเทศที่เหี้ยเลย กูมั่วเลยสัตว์เฮ้ยปีก
ระเบิดหนัก
ปะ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 ปีกลักเก็บปีกลักเลย กีคือขี้คือขี้คูขี้คู เราไม่เป็น กูแม่งร้องเพลงไม่เป็นจริงเลยเฮียแบบว่าถ้าไม่ใช่เพลงไทยอะ เพลงต่างชาติแต่เพลงญี่ปุ่นกูดำน้ำตลอดเลย
มาเอาก็รู้ว่าเป็นเพลงอะไร
แค่คือพัมก็พออะไรเหี้ย
เอาสนองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไอ้เหี้ย ไม่เห็นตอนปีใหม่มึงกูไปร้องเพลงกับมึงกูร้องเพลงไม่ได้สักเพลงเลยพี่กูเป็นคนที่ร้องเพลงไม่เป็นนะเว้ย
ออกปลอมตัวนี่หว่า
น่าสนใจดีนี่หว่า
เอ๊ะ quest เหรอ
มี quest ด้วยเหรอ
ไม่มีให้คุย น่าจะไม่ใช่มั้ง
<laughs> เดินสภาพนี่แหละไม่มีใครสงสัยหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเนียน
กูเนียนไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้หมอตัวนู้นคน
แต่เดี๋ยวนะ
นู่นคนนู่นคน
ถัง ถังเหี้ย
มันยิงมา
ถังเหี้ยเลยมีกะโหลกไอสัตว์ดูไม่เนียนเลยเหี้ย
กูกำลังจะถามว่ามันจะเห็นกระโหลกเราไหมวะ
เห็นดิเหี้ย ถังเหี้ยเลยมีกะโหลกไอสัตว์กูเห็นกูก็ไม่เชื่ออะไรเหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ย
กำลังคิดอยู่จะเห็นกระโหลกเมื่อวานไอ้เหี้ยหรือว่าที่เรา
กูใช้เอ้ยชิ้นใคร คนละใบเพื่อนมีสองใบ
โอ้
ไอ้เหี้ยมันยิงแบบไม่ต้องคิดเลยเลยมึงรู้ว่าเมื่อกี้ เป็นกูก็ทำงั้นนะ
เฮ้ยไอ้หมอทอมสัน
ปืนอะไรวะ เฮ้ยยินสไนป์โลกใหม่สีทองเพื่อน
มาในโลกใหม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะขอลองยิงดู
พี่วิก็ชอบเล่นอยู่สไนป์โลกใหม่
เออในโลกใหม่ดีกว่า กระสุนแม่งเยอะดิ
จะขับรถไปนะ เวลาถึงเวลาเราจะได้ขับออกไปได้
กูทิ้งสุดดี <laughs> เก็บระเบิดแทน
เฮ้ย ว่าถ้ามีคนมาเราก็ซัดมาเลยไหมวะ
เตะแม่งเลย
มันจะติดรถคันนี้ก่อนนี่เหี้ยก่อนที่เราจะสู้กับมัน
A few moments later.
เฮ้ยเสียงเสียงโหลดปืนเหรอเสียงมึงปะวะ
ที่ มีมีมีคนเดินมาสองคน เดี๋ยว
แต่มันติดรถอยู่นะ มันจะเข้าไป
อะไรอยู่ข้าง รถ
อืม ทีแตกไอ้เหี้ยมันยิงเราไม่โดนเลยเหรอวะทำจริง
ไม่ลดเลยเลือดอะ
เออกูว่ามึงฟาดอยู่คนเดียวมึงไม่ลดเลยเหรอ
ยังอยู่ได้ปะเออยังอยู่ได้อยู่อยู่นี่แหละ
เอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย มวดน้องแมวดีกว่าถ้าถอยรถมันจะรู้แน่เลยว่าเราอยู่ข้างใน
ตีนเดียวสองตีนแล้ว อยู่นี่อยู่นี่กว่ามันต้องเดินมาทางนู้นอ่ะ ต้องเข้าทางนู้นเพราะทางนี้มันแคบ
แล้วเราลุมฟาดไหมคิดว่า
เออลุงป้าน่าจะตาย
ลองดูให้เจอ
โอ้ไอ้เฮีย damage ฮาเดสไม่โคตรแรงเลย
เชี่ยเชี่ย เฮียกู
เออเฮียมาดูก่อน
ตายไปเหี้ย มีรถ
นี่มาแล้ว มา
อื
เอาที่โดดลง
ม ขี้แตกเอ้ยนี่มันลานประหารนี่จิน
อยู่นี่ดีแล้ว
ไอ้เหี้ยลานประหารชัดๆไอ้เหี้ยใครลงมาฟาดตายห่าไปเลยไอ้เหี้ย
มึงว่าถอยรถไหมเอ้ยแต่ว่าไม่ต้องถอยก็ดีนะมันค่อยๆเดินลงมามันตีง่ายดิ
ได้ได้ได้เมื่อกี้เออมันมันย่องลงมาปะ
เออมันมันทำเงี้ย
ไหนดู
มันติดรถไงก็เลยแบบ
<laughs> ไอ้ควายโคตรโง่เลยอะ โอ้ยเชี่ย
เอ้า
มึงลองมองรอบตัวดูดิโคตรเยอะเลยเหี้ย
อู
โอ้ย้โอ้เนี่ยเนี่ยสมบัติโกโรเจอร์เชื่อกู
เข้ามานะ
โคตร โอ้โห เราลุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยตายตรงเนี้ยคือแบบกลุ่มสมบัติเลยจินไม่เชื่อกูดิ ไม่มีคนยิงกันบนหัวเราวะ อุ้ยโอ้โหสิบคนแล้วเหรอ เชี่ย เดี๋ยวจัด <laughs> ทิ้งนี่เลย <laughs> ว่ามันต้องมีคนมาเก็บเชื่อกูป่ะไอชินกูไอชิน
กูเปิดอันนี้ เป็นหน้าของ
กูว่าวงเหรียญมาเพื่อน
นะ
กูว่ามันมาแน่เลยวะ
เหยียบเหรียญแน่เลย
เมื่อกี้มันจะไม่หิวเหรียญที่นี่จริงเหรอวะ
เออนี่ดีไหมหรือมึงงานนู้นแล้วกูอันนี้
ก็ได้เอ้ย ดูว่าอันนี้ไปเลยอ่ะ
ที่ฮิวเต็ม
คิดว่าไงวะแล้วก็ลุมปลาไปเลยไง
กูว่า กูว่าไม่ work แม่งน่าจะพุ่งเข้ามาหาเราปักแบบปักแบบยูนิคอร์นแล้วก็เข้ามาหาเราเลย
เฮ้ยเฮ้ยเราโดนสแกน
ไม่นะเฮ้ย เฮียแล้วเฮียแล้ว
น่าจะเห็นเราอยู่ว่าเราทำอะไรอยู่
เฮียแล้วเก็บเลยเอาอีกเก็บไปใช่นี้อันนี้แล้วปืนเก่ากูไปไหนละฮาเดส
เราไปเลยไหม
ไปเลยดีกว่ามั้งกูว่า
ไปเลยมึงขับอยู่ไอ้เหี้ย
Go อุ้ยยังไง
เฮ้ย
เอาอยู่
ไปแล้วครับไปเลยครับไปเลย ยิงมันอยู่ยิง ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ขับตามมันยิงไปยิงมัน กูยิงแล้วเลยสัส เจอแล้ว
โอ้
ขี้แตกเลยยินเอาเอาดิตกเก็บเหรียญ
ระเบิด รถมันคว้างรถมันคว้างเฮีย
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไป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  เฮ้ยมันเก็บมันเก็บศพเพื่อนมันแล้วจิน กูฆ่าเพื่อนมึงแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูยิงมันตายเลย
โอ้ข้างบน อ๋อซ้ายซ้ายตีซ้ายจากบังเกอร์
โอ้ข้างหลังเราก็มีนะไอ้คนที่เก็บเหรียญเพื่อนมันไปอะจิน
ข้างบนก็มีไปข้างบนดีกว่า
ไปไปบวกเหรอเอ้ยเนี่ยมันมุดน้ำมามาทางซ้ายกูเห็นแล้ว เอาเหี้ย
บอกอยู่ข้างบน
บอดตายหมดแล้ว
ไปวิ่งพ้นนะหมอ
นี่นี่นี่ สวัสดีครับ
ลงเลยครับ
ขี้แตกแล้วหนึ่งจินขี้แตกแล้วหนึ่งไอ้ชินเลยคนหนึ่ง
นี่
ตอนนู้นกูรีโหลดกระสุนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยคือแผนนี้ได้ผลขับรถไล่เลยจินแผนนี้ได้ผลว่ะเพื่อน
มาแล้วสองตัวกำลัง
ไหน
นี่ไงนี่ไง ระเบิดตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย
เพื่อนกูเฮียอุ้ย เฮีย
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ยิงแป๊บนึงมานึง เราต้องเราต้องเต็มที่จินมานี่
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแชมป์เมอร์เป็นไปได้เยอะ
กำลังกำลังจะเป็นอันนี้ หลบก่อนเดี๋ยวโดนตัวไหนสองหัว
กูเดินเลยเฮีย เฮ้ยมึงว่ามันจะชุบเพื่อนหน่อยได้บ้างวะ
มีอะไรเอาไป เอาอันนี้ไปอีกสักอัน
เฮ้ยนี่นี่จินจินนี่เจอแล้ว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 
เกมนี้ก็ไม่มี
มาส่องสไนด์อยู่ส่องสไนด์อยู่ บุกเลยไหมเดี๋ยวคิดว่าไง
ไปแกเอ้ยเราต้องไปเอาแกนี่หว่ารถจะพังแล้วนี่หว่า
อยู่หลังหินอยู่หลังหิน ไอ้ยินกูว่าเราต้องโอเวอร์ไดแล้ววะกูมีระเบิดเดี๋ยวเดี๋ยวกูปาเองเพื่อนหรือมึงจะปา
อ่ะ กูมาโอ้กูหมดแล้วระเบิด
ได้ได้เดี๋ยวกูปาเอง
เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้ว
ขับเลยเพื่อนโอ้ขับไปเลย พร้อมแล้ว ไปซ้าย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  เชี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยมันพุ่งว่ะพุ่งปีก
อะไรวะ ไปไปนึง
มันบินบิน
<laughs>
ปีกล่วงล่วงไหม
เชี่ยกูลิกระสุนหมดกระสุนหมดตามครับตามครับตาม
โอ้โห
พิบยุทธพิบยุทธดีกว่าข้ามพิบยุทธเลย <laughs> เฮ้ย
รถ
เฮ้ยทำไมสองคนเล่นง่ายจังเลยวะ อืมจริงเลย <laughs> เฮ้ย
ชนเลย
โคตรเหี้ยเลยขับรถได้ทีละคนเลยแบบ